ว่าที่ Starfish ทำงาน เราไม่ได้ทำเพราะเราสงสาร แต่เราทำเพราะเราอยากให้พัฒนา สิ่งที่เราจะให้ได้ดีที่สุดคือเราต้องให้เวลา ให้ความสามารถของเรา ให้สมองของเราในการที่จะช่วยให้เขาดีขึ้น
ป้าคิดว่าเด็กๆต้องการการสื่อสาร ต้องการการสนทนา ต้องการความเข้าใจจากผู้คน ซึ่งมันแทบจะไม่มีในบ้านของเขา และแทบจะไม่มีในโรงเรียนที่เขาเคยเรียน
การที่เราเข้าไปคุยกับเด็กเนี่ยผมเคยโดนว่าว่ามันมันเป็นเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราเข้าไปรู้ในบทบาทของเขาอีกบทบาทหนึ่งแค่นี้เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยยังมีคนอยากรู้เรื่องของเขานะอะไรเงี้ยเขาก็จะค่อยๆเปิดใจครับ
บ้านนี้ก็เลี้ยงลูกแบบชิลดีพอ พอชิลก็เลยบางทีมันก็กล้าเป็นตัวเองมากขึ้นแบบเวลาไม่กดดันเงี้ยเราก็ไม่ได้อยู่ในกรอบแล้วก็เป็นเป็นของตัวเองมากกว่าเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย
โอ้
เฮ้ยบอลเลี้ยงลูกมันว่ะ บ้านเลี้ยงสุดดีว่ะผมก็บอกก็ก็ปกติก็ทำดิทำมันก็ได้อย่างนั้นแล้วผมก็เมื่อก่อนผมก็จะไปเจอประจำทำไมอ่านหนังสือยังไม่ได้เงี้ย ปีนต้นไม้แข่งเวลา เออเอาเด้ท่อง เอ บี ซี ได้นะอนุบาลหนึ่งปีนอย่างนี้แข่งกับลูกเวลา
อย่าง Starfish เนี่ยคือมันมีหลาย Product แหละ แต่เราก็มานั่งดูว่าการศึกษาที่มันมีความหมายอ่ะมันคืออะไร คือคอนเซ็ปต์ของ Meaningful Education เนี่ยมันมี ห้า หัวข้อด้วยกัน คือเราใช้คำว่า Uprise นะคะตัว Uprise เนี่ยมันเป็นตัวย่อของแต่ละอัน คือ Uprise มันมาตัว U มันก็คือมาจากคำว่า useful คือมันจะต้องมีประโยชน์ มีประโยชน์สำหรับตัวเอง มีประโยชน์สำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่เหมือนกัน
แต่ละคนมีความแตกต่างกันครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันต่อให้เขาเรียนเรื่องเดียวกันความเข้าใจเขาอาจจะต่างกันก็ได้
ก็ให้เราเลือกเลยว่าเราจะลงเรียนวิชาไหน เราถนัดวิชาไหนดีกว่าค่ะ มันจะได้แบบตรงหลักของเด็กคนคนนั้นด้วย เด็กคนนั้นก็สามารถหยิบจับสิ่งที่เขาชอบหรือว่าสนใจเนี่ยมาปรับใช้ได้
อันที่สองใน Uprise ก็คือตัว P คือ problem solving การศึกษาที่ดีมันต้องไม่ได้สร้างปัญหาให้เรา
วันแรกที่เข้ามาผมก็ยังแบบว่ามีความคิดเดิมๆผมยังมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำที่แรกคือคือถูกแต่พอได้เรียนรู้จากบทเรียนของคนอื่นเนี่ยในข่าวของคนอื่นแบบเราได้รู้ว่าเออสิ่งที่เราทำบางทีอะถ้าเรายอมถอยออกมาหนึ่งก้าวเรามองเห็นกว้างกว่าเดิมสิ่งที่เราทำอะมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ เพราะที่นี่จะมีกลุ่ม Empower คือเขาจะให้เราแบบว่าเลือกว่าปัจจัยไหนที่ทำให้เราอะต้องมาเป็นอย่างนี้มีครอบครัวมีส่วนเกี่ยวข้องไหมให้เราแสดงออกความคิดเห็นให้เราบอกเขา พอเราได้พูดกับเขาตรงๆเขาก็รับรู้แล้วเขาก็แบบมาพูดกับเราตรงๆเราได้เปิดใจคุยกันอ่ะมันทำให้เราแบบว่าเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะ
เด็กมาด้วยคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยโดยประสบการณ์ของคนในกระบวนการยุติธรรมก็คือต้องเข้มอำนาจนิยมจ๋าในขณะที่เราไม่ได้มีความเชื่อในความคิดแบบนั้นเลยกระบวนการที่เราออกแบบก็คือไม่ให้ความรู้เดิมเป็นอุปสรรคต่อการเข้าสู่ความรู้ใหม่
อันอันที่สามตัว R ตัว R เนี่ยก็คือมาจากคำว่า real world คือเรียนรู้จากของจริง
ก็ไปลุยมันก็เลยได้เจอไงก็บอกก็ไปลุยสิก็เจอ คือจอมทัพ
เป็ดเล็กเป็ดใหญ่
ไปเฝ้าตั้งแต่มันเป็นไข่ฮะคือเป็นไข่จนโตอ่ะจนไม่ใช่จนจนเป็นฟักออกมาได้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไปเจ็ดวันเลยอ่ะก็ไปดูพฤติกรรมมันตั้งแต่เป็นไข่ไข่จนออกเป็นตัวพ่อแม่มันเลี้ยงยังไงคือรู้เยอะเลยอ่ะแล้วว่าพอมันได้ลงมือทำอ่ะมันจะเข้าหัวมากกว่าอ่าน
ตัว I ก็คือตัว impact มันเป็นคีย์หลักของ Starfish อยู่แล้ว เขาเองเนี่ยสามารถที่จะแบบสร้างผลกระทบทางบวก ให้กับคนอื่นได้ยังไง
จิตวิทยาเอาจริงๆแบบตัวหนูเองก็ตอบยาก ตอนนั้นหนูแค่คิดว่าเราอยากทำมัน เราอยากเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ สิ่งที่แบบมันสำคัญที่สุดแล้วมันต้องดีลจริง ๆ ก็คือแบบจิตใจของเราเอง พอเรารับรู้ตรงนี้แล้วเราก็อยากช่วยเหลือคนอื่น
ตัว S ก็คือ self directed ฉันต้องเป็นคนกำกับมันเป็นเจ้าของมัน เราไกด์เขาได้ แต่เขาต้องเป็นคนขับเคลื่อนเอง
ผมมาที่ครั้งแรกแล้วเขาเหมือนแบบว่าให้เริ่มใช้โทรศัพท์ แต่ว่าสถานพินิจเนี่ยการใช้โทรศัพท์ของเยาวชนมันก็มีขีดจำกัดอะแต่ว่าป้าก็อยากให้เราได้ใช้อะเขาให้เราเป็นคนเลือกเวลาเราอะ ต้องการแบบไหนต้องใช้เวลาไหนต้องคืนเวลาไหนและให้ครูเป็นคนมาช่วยช่วยคิดสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นกติกาที่เราได้ร่วมคิดร่วมคุยกัน
คำตอบของป้าก็คือว่าความเสี่ยงเป็นมายาคติ ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่คนที่มีอำนาจในชื่อเจ้าหน้าที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพื่อจะควบคุมพวกเขาให้อยู่หมัด เราอยู่ด้วยบรรยากาศอย่างนี้ แต่สำหรับเรา เราไม่รู้สึกเสี่ยงกับเขาเลยแม้แต่วันเดียว
ส่วนสุดท้ายเนี่ยตัว E ก็คือ experiential ก็คือต้องเรียนรู้จากการลงมือทำ
ให้ลองทำสิ่งนั้นอะเป็นยังไงไอ้สิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันต่างกันไหมสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันได้อะไรกลับมา
มันคือต้องให้ space เขาอะในการที่เขาจะได้เลือกได้ทำได้เจ็บได้ยิ้มได้ลองคิดใหม่แล้วก็ลองได้กลับมาทำอีกรอบหนึ่งได้หาให้เจอว่าอะไรที่มันแบบ meaningful กับเขา